สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะ วันจันทร์ที่3นะครับมิถุนายน ก็เป็นวันหยุด ราชการอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ เป็นวันคล้ายวัน ประสูติหรืออะไรนี่แหละนะครับของสมเด็จพระราชินีนะ ผมอยู่ถนนลูกหลวงนะครับ ด้านหน้านี่เป็นถนนนครสวรรค์นะ ถนนนครสวรรค์นี่มาจากแยก มาจากทางนางเลิ้งนะครับนางเลิ้ง ตรงนี้จะเป็นตลาดนางเลิ้งนะเนี่ย ผมจะไปทางขวานะครับไปแยกนางเลิ้ง จะไปขึ้นทางด่วน ด้านซ้ายก็จะเป็นคลองนะครับคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ทางฝั่งนี้จะอยู่ในเขตดุสิตนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นเขตป้อมปราบ ศัตรูพ่ายนะ เลี้ยวขวามาทางนี้นะครับจะไปแยกนางเลิ้ง ภาพอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็ ท้องฟ้าก็สลัวสลัวนะ ไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะครับมีเมฆมากนะ หรืออาจจะมีฝนได้นะครับวันนี้ นี่ครับสนามม้านางเลิ้งนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่นะครับ สำหรับ สนามม้านางเลิ้งนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นสนามแข่งม้าในอดีตนะครับ ฝั่งขวานี่ จะเป็นบ้านพิษณุโลกนะครับนี่ บ้านพิษณุโลกนะอยู่ด้านในนะจะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลย ถนนพิษณุโลกนะครับ ตรงไปก็จะเป็นแยกยมราชนะผมก็จะขึ้นทางด่วนตรงด่าน ยมราชนะครับ สี่แยกยมราชนะครับนี่เลี้ยวขวาเข้าหลานหลวงนะครับเลี้ยวซ้าย สวรรคโลกนะครับตรงไปก็อุรุพงษ์เพชรบุรี ผมจะไปขึ้นทางด่วนตรงข้างหน้านี้นะครับ ค่าทางด่วนก็50 บาทนะ ดูบรรยากาศบนทางด่วนกันวันนี้ว่ารถจะติดหรือเปล่านะครับ ตะกี้ผม หยุดกล้องไว้นะครับว่าเตรียมจะจ่ายค่าทางด่วนนะ เผอิญว่าวันนี้เป็นวันหยุด วันสำคัญนะครับ ทางราชการนะครับทางด่วนขึ้นฟรีนะครับวันนี้ เตรียมเงินมาแล้วนะครับกำลังจะหยิบเงิน เห็นรถคันหน้าเขาวิ่งไปเลยนะ <laughs> เราก็ลืมสังเกตนะครับ อันนี้คือวันที่3 มิถุนายนนะครับเป็นวัน เขาเรียกว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพหรืออะไรนี่แหละนะครับ ของสมเด็จพระราชินีนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับนี่ โอ้โหรถก็เยอะเหมือนกันนะ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เป็นวันหยุดนะครับวันนี้ขึ้นทางด่วนฟรี ไม่เสียค่าทางด่วนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ขึ้นทางด่วนประจำนะครับก็อาจจะ ไม่ค่อยคุ้นกับ วันสำคัญเท่าไหร่นะครับว่า เขา คิดค่าทางด่วนหรือว่าให้วิ่งฟรีนะครับ ถ้าคนที่ขึ้นเป็นประจำขึ้นทุกวันเนี่ยเขาจะรู้เลยนะครับ จะไปทางดินแดงนะครับดินแดงพระราม 9ถ้าตรงไปก็ แจ้งวัฒนะนะครับหรือว่าสถานีรถไฟ กรุงเทพอภิวัตรหรือว่าหมอชิดนะ มาทางนี้ก็จะไปทางอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับถนนพหลโยธิน ดินแดงพระราม 9ดาวคะนองนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของกรุงเทพนะครับ บนทางด่วน ดินแดงพระราม 9นะครับดาวคะนองบางนา ออกถนนพหลโยธินนะครับสนามเป้านะครับ ช่อง 5สนามเป้านะครับออกซ้ายตรงนี้นะ เราจะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านนู้นนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะ วิ่งเส้นพหลโยธินไปสุขุมวิทนะครับสำหรับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มนะ ตรงนี้นะครับจะเป็น อนุสาวรีย์ชัยนะ วันนี้ผมจะไป ทางสะพานพระราม 9นะครับ จะไปลงพระราม 2นะครับเหมือนเดิมแต่ วันนี้ขึ้นทางด่วนตรงยมราชนะครับ ไม่ได้เสียตังค์ อ้อมมาทางพระราม 9นะครับ ไม่ได้ไปทาง สาทรนะ ถ้าไปทางสาทรไป พระราม 3พระราม 9นี่ก็แป๊บเดียวนะทางนี้มาทางนี้ก็จะ พาพี่น้องเลาะดูนะครับ ทางนี้จะเป็นตึกใบหยกนะครับประตูน้ำจะอยู่ทางนี้นะ นี่นะ แถวประตูน้ำแถวราชดำรินะครับ ลืมออกเลยเกือบออกไม่ทันนะครับต้องออกซ้ายนะครับไปดาวคะนอง ออกซ้ายแล้วก็วนขวาแล้วก็ไปโค้งซ้ายอีกทีหนึ่งนะ พอดีว่าวันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับ บนทางด่วน นี่นะครับบรรยากาศ โอ้โห ออกซ้ายนะครับ ซ้ายไปดาวคะนอง ป้ายที่เป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับถ้าไปทางดินแดงนี่ก็ถือว่า น่าจะเป็นทางลงแล้วนะครับ วิภาวดีรังสิต แต่ถ้าเป็นป้ายสีน้ำเงินนี่ยังอยู่ในทางด่วนอยู่นะ วนซ้ายมานะครับ อันนี้เป็นเส้นทางรถไฟฟ้านะครับนู่นไปแล้ว แอร์พอร์ตลิงก์นะครับไปสนามบิน สุวรรณภูมินะครับสมุทรปราการ เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ <laughs> ความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ รถไฟ Airport Link นะครับ รถไฟฟ้า กรุงเทพสมุทรปราการนะ สนามบินสุวรรณภูมิ นี่นะครับป้ายที่เป็นป้ายสีเขียวนี่คือทางออกแล้วนะครับทางลงทางออกนะ ส่วนป้ายที่เป็นสีน้ำเงินนี่เรา ยังอยู่ในทางด่วนนะครับก็ไปต่อ นี่นะครับ สะพานโครงเหล็กนะครับตรงนี้ สีเทาเข้มเลยนะครับ ด้านล่างก็ยังมีถนนอีกนะ หลายชั้นนะครับหลายขั้นตอนสลับซับซ้อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟ ฟ้านะครับ สายสีเขียวสุขุมวิทนะ เพลินจิตฝั่งใต้นะครับถนนวิทยุนะครับทางออก ป้ายสีเขียวนะครับคือทางออกนะครับ ป้ายสีน้ำเงินก็ยังอยู่ในทางด่วนนะ พี่น้องก็สังเกตเอานะครับ ถ้าตรงไหนที่เป็นป้ายสีเขียวตัวหนังสือสีขาวนี่ ถือว่าเป็นทางออกจากทางด่วนนะ รถไม่เยอะนะครับขับสบาย ด้านซ้ายนี่จะเป็นทางรถไฟนะครับ ไปทางท่าเรือคลองเตยนะ ยังไม่เคยเจอรถไฟวิ่งสักทีนะครับจังหวะที่ผมขึ้นทางด่วน อันนี้เป็นแฟลตนะครับแฟลตนี้มี ความเก่ามากเลยนะ ก็เป็นวันบรรยากาศของวันจันทร์นะครับวันนี้ เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะ ส่วนหลายๆคนที่ทำงานบริษัทนะครับก็คงจะหยุด3วันกันเลยนะเสาร์อาทิตย์จันทร์เลย ท่าเรือนะครับท่าเรือบางนา สมุทรปราการนะครับ ออกซ้าย ดาวคะนอง พระราม2นะครับ ชิดขวาไป นี่นะครับ ท่าเรือบางนานะครับนี่ออกซ้าย ดาวคะนองแจ้งวัฒนะนะครับ ท่าเรือบางนานี่ก็คือก็จะเป็น ทางออกเหมือนกันนะครับนี่ ดาวคะนองก็จะเป็นทางออกเหมือนกัน ถ้ามุ่งหน้าไปทางดาวคะนองนี่ก็ถือว่า ทางออกทางลงนะครับ สะพานที่เห็นอยู่ด้านขวานี่สูงๆนี่เป็น สะพานข้ามแยกณ ระนองนะครับโอ้โหขึ้นมาจาก จุดไหนว่าเป็นสะพานที่ยาวมากเลยนะ ข้ามกี่แยกไม่รู้นะครับนี่ น่าจะสร้างเสร็จแล้วนะครับน่าจะรถ วิ่งได้แล้วนะ ไม่ใช่ทางด่วนนะครับนี่ รัชดา นราธิวาสพระราม 3นะครับ สะพาน ข้ามแยกณ ระนองนะครับตรงแถวแถวคลองเตย พระราม 4นะ ทางออกอีกจุดหนึ่งนะครับถนนพระราม 3ช่องนนทรี นางลิ้นจี่นะครับถนนนางลิ้นจี่ออกซ้ายไปนะครับ ออกจากทางด่วน วันนี้โชคดีนะครับได้ใช้ทางด่วนฟรี <laughs> เนื่องในวันสำคัญนะครับ ทางราชการนะครับ ก็จะมีทางออกอีกจุดหนึ่งนะครับ ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับรัชดาพระราม 3คอนโดตรงนี้นะครับ ด้านขวานี่จะเป็นเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลพระราม 3นี่นะครับห้างเซ็นทรัลนะครับ สาขาพระราม 3 ผมเห็นคลิปหนึ่งนะครับของ ชาวลาวนะครับเขาบอกว่า วันเด็กของลาวนะครับโอ้โหมีรถไปจอดที่แถวในเวียงจันทน์นะครับเยอะมากนะครับ เขาบอกว่ารถเขาเนี่ยมากกว่าประเทศไทยอีกนะครับ <laughs> รถไปจอดเต็มลานเลยนะครับ ผมว่านะครับเฉพาะห้างเดอะมอลล์ห้างเดียวนี่ ชั้นจอดรถนี่ประมาณ 5-6 ชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งก็จอดหลายร้อยคันนะครับก็น่าจะเยอะกว่านะครับแค่ห้างเดียวของเดอะมอลล์นะครับ แต่รถที่จอด บนห้างเนี่ยยังเยอะกว่าที่จอดในลาน ที่นครเวียงจันทน์ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับห้างในประเทศไทยนี่มีไม่รู้กี่ห้างนะครับแล้วก็มีที่จอดรถให้ ฟรีนะครับ ถือว่าฟรีเลยล่ะ 2-3 ชั่วโมงนี่ฟรีเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสะพานพระราม 9สวัสดีครับ